สวัสดีครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานที่จะจัดขึ้นในวันที่ 6 ถึง 11 เมษายนนี้ เราจะไปติดตามความพร้อมของผู้ประกอบการที่จะนำสินค้ามาจำหน่ายในงานนี้ครับ
เสื้อผ้ามาตรฐานส่งออกขายในตลาดยุโรปและอเมริการาคาโรงงานไทย
อัญมณีไทยส่งออกเป็นอันดับ 11 ของโลก หนึ่งในนั้นมีมงคลเทรดดิ้งค่ะ
ราคาโรงงานค่ะ
เราขายมาแล้วทั่วโลก ผลิตในเมืองไทยค่ะ
กับกระเป๋าแบรนด์เนมคุณภาพที่ผลิตในเมืองไทย
ผลิตภัณฑ์เครื่องหนังคุณภาพส่งออกค่ะ
สินค้าต่างๆ เหล่านี้นะครับมีมาตรฐานส่งออกจำหน่ายในต่างประเทศในแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ท่านจะได้พบสินค้าเหล่านี้ได้นะครับ ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานในงาน Export Sale 2013
พบกับมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าส่งออกมาตรฐานต่างประเทศ ราคาโรงงานไทย ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน Export Sale 2013 พบกับบูธจำหน่ายสินค้ากว่า 300 บูธ วันที่ 6-11 เมษายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น